ย้อนคำพูดน้ำหวาน พูดถึงแม่ หลังรู้ถูกกวาง AB Normal ขอแต่งงาน ย้อนคำพูดน้ำหวาน พูดถึงแม่ หลังรู้ถูกกวาง AB Normal ขอแต่งงาน โดนตำหนิหนัก ทำไมไม่ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน จากกรณีคู่รักเสียงดี น้ำหวานซาซ่า และกวาง AB Normal ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ สามีภรรยา เหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน โดยมีเพื่อนในวงการเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ถูกจับตามองว่าเป็นคู่รักอักษรย่อเลิกเงียบ แต่กวางและน้ำหวานก็ยังออกมายืนยันว่า ความสัมพันธ์ยังแน่นแฟ้น ไม่มีเตียงหักแน่นอน แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ได้มาถึงทางตันเสียแล้ว เพราะล่าสุดในวันที่ 15 ตุลาคม 2566 น้ำหวานซาซ่า ที่ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม @itsmewaan เพื่อประกาศให้คนไทยทั่วประเทศ ได้ทราบตรงกันว่า ทั้งสองคนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาเรียบร้อยแล้ว โดยระบุว่า หวานกับพี่กวาง ตัดสินใจร่วมกัน ที่จะลดลำดับความสัมพันธ์ เราลงเหลือแค่เพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอดเวลาที่เราคบกัน ขอบคุณนะคะ โดยทั้งคู่ได้เปิดใจผ่านรายการ Club Friday Show ซึ่งในช่วงหนึ่ง ทั้งสองเผยว่า พอเซอร์ไพรส์กันเสร็จปุ๊บ ถึงได้รีบไปบอกแม่ของน้ำหวาน ซึ่งก็ถูกตำหนิมาว่า เรื่องแบบนี้ต้องมาคุยกันให้เป็นเรื่องเป็นราวก่อน แล้วก็อยากให้ดูกันไปเรื่อยๆก่อน แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจแต่งงานกัน โดยได้จัดพิธีสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลในวันที่ 21 มีนาคม 2563